ใช่ไหม ฮะ
กล่องเอ้ย บทแบบ
นี่ไหน
มึงกูแบบกูรับไม่ได้
เออมันก็ จะฟ้องมากจังไดก็จังสั่นล่ะ ไปเข้าใจอยู่ เออเดี๋ยวก็สิได้เว้าออกให้มันคือ ย่ามแสดงน่ะอย่าไปให้นี่ ได้ยินอยู่บ่
ไม่อยาก
ย่ามแสดงอย่าไปให้คนเห็นนี่
ไม่อยาก
ว้ายเขาก็สั่งน่ะเนาะเขาบ่ย้านคนบ่มัก จะไปให้เด้นี่มันบ่คือไลฟ์สดเด้ ให้ไลฟ์สดหาไม่ให้ดิ เจ้าต้องลืมไว้ อันนี้บทอันนี้มันเป็นชีวิตจริงหมดเจ้าก็เอา อันนี้เก็บไว้ผู้เดียวพอ
ขายบัตรขายบัตรเลย ขายบัตร
พี่น้อง มันเศร้าหลาย ชีวิตแต่ละคนที่มาในโตเกียวมันเศร้าหลายพี่น้อง จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้โตเกียวมิวสิคเด้อจังไดก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้อง EP 42 42 นี้พรุ่งนี้ซื้อมื้อนี้รถครับ